แล้วก็ ด้วยพระเดชพระคุณของพระอาจารย์สายฝน ท่านก็มี วิชาที่ให้เราฝึกเป็นขั้นฝึกจิตอีก แต่ละขั้น ก็จะแยกสถานที่แตกออกมาเป็นวัด ที่ท่านต้องแตกออกมาเป็นวัด เพราะว่าท่านค้นในญาณว่า ถ้า โรงเรียนหรือสถาน ที่ที่สอนนักเรียนไม่มีอาคาร มันก็จะยาก มันเป็นตามตำราที่เขาทำเอาไว้ ฉะนั้นการเรียนก็จะต้องเป็นเหมือนระดับชั้น ท่านเลยแยกเป็นในเรื่องของการเรียนที่เขาเรียกว่าพระไตรลักษณ์ อันนี้ก็พระไตรลักษณ์เราก็ โอ้ยมันใช้เวลาเรียนหกวันนะ เราจะต้องลางานนะ เราจะต้องเสียสละ คือถ้าเราบำเพ็ญมาดีอะ ช่วงระยะเวลาของการเดินทางมาเรียนกรรมฐานในเรื่องของพระไตรลักษณ์น่ะ สำหรับหกวันเนี่ย ถือว่าน้อยมาก เพราะเราได้คุณธรรมมากกว่าหกวัน ในหกวันเนี่ย ที่เราเรียนเนี่ย แล้วเราเอาคุณธรรมพระไตรลักษณ์น่ะไปดับจิตตัวเอง ไปดูจิตตัวเองให้ทันว่าตอนนี้เราเกิดอารมณ์อะไร อารมณ์เนี่ยคือแบบ โมโห งานที่เยอะๆแยะๆ หรือว่าบางสิ่งบางอย่าง หรือสิ่งแวดล้อมแม้กระทั่งลูกหรือครอบครัว หมายถึงเพื่อนหรือญาติธรรมก็ตามนะคะ ที่เกิดอารมณ์ แต่ถ้าเรียนพระไตรลักษณ์ มันตามจิตได้ มันดับได้ทัน มันก็จะเจอปัญญาแล้วก็เจอทางออก วิธีการฝึกก็คือท่านก็จะให้เดินจงกรมละนับเลข นับจนมันเหลือเลขหนึ่ง แต่วิธีการที่ คุณจะรู้ได้ยังไงท่านก็ยัง สามารถที่จะคิดค้นวิธีเรียนออกมาได้ว่าการเรียนพระไตรลักษณ์เนี่ย มันเป็นเรื่องของขบวนการในร่างกายท้องมันยุบเอง พอท้องยุบเองเสร็จปุ๊บ เฮ้ย เราก็ตกใจแล้วท้องยุบเอง แต่ละ แต่ว่าเราหายใจปกติแต่ท้องยุบเอง คราวเนี้ย เลขที่เรานับอยู่มันหายไปหมด มันก็แปลกนะคะ และเราสามารถ ควบคุมความคิดว่าอันเนี้ยเราคิดอันนี้เราไปตรงนี้เราลองส่งจิตดู ตามมันทันไหมว่าจิตตรงเนี้ยเราเรียนอยู่บางคนคิดถึงบ้าน ตามทันไหมว่าตัดอารมณ์ยังไงนะคะ อันนี้ในเรื่องของ เรียนของพระไตรลักษณ์ ต่อมาก็จะเป็นขั้นในเรื่องของการม้างกาย การม้างกายก็จะมีในในพระตำราที่เขาระบุไว้ใน ตำราหลายๆอย่าง แต่ว่าถ้าอยากเรียนรู้หรือว่าอยากได้ของจริงต้อง มาเรียนต่อกับในสายกรรมฐานของพระอาจารย์สายฝน อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะคะ ชื่อว่าวัดบูรพาธรรม พระคุณเจ้าที่เป็นเจ้าวาดที่ดำเนินการสอนคือพระอาจารย์ก๊อฟ ท่านก็จะสอนให้เรา ม้างสิ่งตกค้างในร่างกาย ม้างอัตตา ม้างในเรื่องของความคิดหรือ คิดว่าตัวเอง เอ่อเก่งใช่ดีมีของเก่า อันนี้มันเป็นเรื่องของความคิดล้วนๆ เพราะจริงๆแล้ว เราเกิดมาแค่ครั้งเดียว นะคะ เราเกิดมาครั้งเดียว จิตก็คือจิต จิตเดียว แต่ถามว่าในเรื่องทิพจักขุญาณหรือเรื่องอดีตชาติของเรามีไหมมี แต่ ในชีวิตประจำวันทุกคนนะมันยากที่จะต้องดึงเอามาใช้ เราต้องมาฝึกก่อน อันนี้มีจริงค่ะ แต่ว่าต้องมาฝึกก่อน ด้วยการที่ม้างออกก่อน แล้วมาเอาของแท้ ว่าเมื่อม้างออกไปแล้วเราได้ของแท้แล้วเอาของแท้ตรงนั้นนะมาใช้ในการพัฒนาตัวเอง ทางจิตใจของตัวเองยังไง และขยายวงกว้างไปหาคนรอบข้างได้ยังไง เราจะรู้ด้วยตัวเราเองนะคะ ในเรื่องของการม้างกาย แม้กระทั่งเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอาหารเรื่องของกินเรื่องของใช้เนี่ย มันจะรู้รู้ได้จิตของตัวเองว่า ในชีวิตประจำวันของเราจริงๆเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรมากเลย เพียงแค่เราติด ติดในสิ่งที่เราต้องการ แต่ถ้าเราอยากเราอยากได้ในสิ่งที่เราต้องการ การม้างส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่า สัมภาระหรือสิ่งที่มันรกๆในจิตของเราเนี่ยมันสามารถขจัดได้ มันบริหารได้ก็คือเรื่องของการม้าง นะคะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการเรียนกสิณ